คาถามหาลาภของหลวงพ่อรวย วัดตะโก นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุชชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นะรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม คาถาเรียกเงิน หรือคาถาเรียกทรัพย์ ถือเป็นกุศโลบายทางธรรมที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อสวดภาวนาบทสวดเหล่านี้เป็นประจำ จดจ่ออยู่กับคำสวด ก็จะเกิดสมาธิ จิตใจผ่องใส และมีสติในการคิดแก้ปัญหาต่างๆ ขยันทำมาค้าขาย ซึ่งจะได้รับผลตอบแทนที่ถูกที่ควรในที่สุด ขอให้พรของคุณเป็นจริงดังปรารถนานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ BrighterDay พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน